อ่ะ มาแล้วครับ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง anime บอล TV นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาหมุนกงล้อนั่นเองนะครับ เป็นกิจกรรมหมุนกงล้อ อ่า อ่า มาเริ่มกันเลยครับ พุทอากงล้อมันมีอะไรบ้าง ลูกแก้วแดงครับ อ่า ลูกแก้วแดงนะหนึ่ง อยากให้เราหมุนหมุน ผมแนะนำว่าให้หมุนครั้งละห้าสิบดีกว่า เพราะว่าโอกาสออกมันจะสูงกว่านะครับผม อ่า เรามาดูเลยเลยครับว่า เราจะได้อะไรบ้าง อ่า ก่อนที่จะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเค เราไปเราไปลุยกันเลยนะครับผม อ่ะ ทุกคนอย่าลืมมาเติมนะ ไอ้แพ็คเนี่ย ทุกคนอย่าลืมมาเติมพวกโปรโมชั่นต่างๆนะเนี่ย คุ้มมากๆเลย ได้ลูกแก้วแดงตั้งสามพันนะอ่า เออ ผมบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวช่วงปีใหม่อ่ะ เดี๋ยวจะมีสุ่มกาชาเยอะมากๆครับ ผมบอกเลย ช่วงปีใหม่ผมจะเปิดน้องมีอาสี่ร้อยโลครับ อ่ารอดูได้เลยนะครับผม อืม อ่าฝากทุกคนน่ะ ช่วยกันกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ใกล้จะครบหนึ่งร้อย Subscribe แล้วก็ขอ ขอร้องอ่ะ ให้ผมถึงสักทีนะครับ อ่า ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อย Subscribe ผมจะมาเปิด นี่ ผมจะเปิดน้องมีอาขึ้นมาอีกครับ เพิ่มมาอีก ร้อยห้าสิบโลครับ อ่า ก็ครบสี่ร้อย ใครอยากดูบ้างก็ฝากกดไลค์เยอะๆนะครับผม โอเค อ่ะ เรามา กิจกรรมนี้ผมมาหมุนให้ดูก่อน อ่ะ กดสิบครั้ง ห้าสิบครั้งไปเลย อ้าว มันจะเป็นอย่างนี้ เราได้มีหนึ่งพันมาโผล่มาไหม ไม่โผล่แฮะ ถ้าเราจะซื้อเนี่ย เราก็แค่เสียหนึ่งพันเพชร อ่ะ ห้าสิบครั้งต่อเนื่องเลย มีโผล่มาไหมหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยโผล่มาแล้ว เสียอีกหนึ่งพันครับ ยี่สิบไม่มี ปึ๊บ อ่ะทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะ อ่ะอีกรอบหนึ่ง โอ้โหลูกแก้วแดงเยอะมากเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วอ่ะเดี๋ยว กดอีกรอบหนึ่ง หมื่นสองนะครับ อ่ะ ก็หมดไปแล้วนะครับผมโอเค อันเนี้ยก็จะได้ลูกแก้วแดงทั้งหมดหนึ่งพันเม็ดนะพอดีเลย ก็คุ้มนะสำหรับผมว่าคือ มันคุ้มมากๆ ทุกคนถามว่าเฮ้ยมันคุ้มยังไงครับ อ่ะ ได้เนี้ย เยอะมากครับ อืม โอเคก็จะประมาณนี้แหละครับผม โอ้โห คุ้มอยู่นะ หนึ่งพันน่ะหนึ่งพันเพชรเราได้ลูกแก้วแดงมาทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะพัน ถ้าถ้าใครคำนวณถูกก็คำนวณให้หน่อยนะครับโอเค โอเคก็จบลงไปแล้วครับสำหรับเปิดหมุนกงล้อรอบนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
一晩中止まらないよ。語り明かそう二人の秘密のお話。この距離を縮めたいな。お互いに赤裸々告白しよう。